แบบให้ติ้งมันรัวๆมาติ้ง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  ปีนี้ ไม่พาน้องได้ไหมครับคือยังไงนะครับไม่เข้าใจครับ น้องไปติ้งอยู่ใช่ครับสองแดงครับขอบคุณครับ ก็จะพยายามนะครับจะพยายามแต่ผมเป็นคนร้องไห้แล้วผมพูดไม่รู้เรื่องเลย คิดถึงน้องน้ำข้างหน้านั้นด้วยนะเอ้ยขอบคุณครับพี่มะลิ พี่น้ำพี่มะลิเขาคิดถึงนะ ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับสะสมกันไปเรื่อยๆเนาะทุกคน เนาะดันมาดันมาติ้ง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 มา ติ้งมา พอ FC ก็ร้องไห้หนักมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม สะสมไปนะทุกคนสะสมไป แต่ถ้ามันเข้ารัวเราจะรับรู้ได้ไงถ้ามันเข้าแบบปุ้ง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 เงี้ยเราจะรู้เลยแล้ว ร้องแน่นอนครับแล้วผมเป็นคนเซนซิทีฟอะเป็นคนแบบนิดหน่อยไม่ได้นิดหน่อยร้องแหละ ปีนี้ตั้งจะพยายามนะครับจะพยายามตั้งสติไว้ให้มั่นคงนะครับ ซื้อกลุ่มปิดไปแล้วนะครับขอบคุณครับพี่มารีเจอกันนะครับคิดถึงเสมอนะขอบคุณระบบติ้งด้วยครับ5แดงออกมาแล้ว ฟังเพลินๆอย่าลืมติ้งกันนะทุกคน อย่าพาร้องไห้นะพี่แนทเดี๋ยวร้องกันตามใช่ ขอบคุณพี่หญิงอ้อยด้วยครับขอบคุณนะครับวันนี้ผม ไปช่างมาผมลดไปอีกโลแล้วนะ พี่อ้อย ผมลดไปอีกโลแล้วนะ ขอบคุณสองแดงครับผม CEO ท่านหนึ่งเลยโอ้ยสาธุครับสาธุครับเวลาคนเรียกอย่างเงี้ยมันก็ดีใจนะแต่ก็คือ แค่อยากบอกให้รู้ว่าที่เขาเรียกเนี่ยเพราะว่าผมอยู่ในบ้านบารมีนะ ผมไม่ใช่ CEO ที่อื่นหรือว่าผู้กำกับที่อื่นนะ จอโตหน้างานไปขอบคุณครับ เย้ลดลงใช่ครับลดไป2 โลแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่อารีรัตน์ครับผม ขอบคุณครับ นุ่นยังร้องไห้เลยครับ จะรอดูในกระโดดสนามนะครับมันต้องเข้ามาลวงเงี้ยพี่มารีแบบปิ้ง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 เงี้ยแบบว่าเพราะผมขอแบบให้1,200คนอ่ะออกไปติ้งกันทีเดียวเลยแบบปิ้ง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 ผมกระโดดน้ำเลย ถ้ามันรัวๆจริงๆกันนะ หนึ่งแดงกำลังใจขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สุชาดาครับผม